อย่ามัวเสียดายวันเวลาในอดีตที่ผ่านมาจนลืมไปว่าวันเวลาที่เหลืออยู่ในปัจจุบันก็มีความสำคัญไม่แพ้วันเวลาที่ผ่านไป ในความเป็นจริงแล้ววันเวลาที่ผ่านไปนั้นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขย้อนกลับไปเพิ่มเติมอะไรต่างๆที่มันเป็นความล้มเหลวเป็นความผิดพลาดหรือว่าเป็นสิ่งที่มันเปล่าประโยชน์ที่เราไม่สามารถที่จะทำเวลาตรงนั้นให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเราเองแต่ว่ามันเป็นเรื่องอดีตที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขถึงแม้ว่าวันนี้เราอยากที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตที่มันผิดพลาดที่มัน รู้สึกว่ามันยังไม่ไม่เต็มที่ไม่เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่เนี่ยเราอยากจะกลับไปแก้ไขแต่มันก็ยากเนาะที่จะกลับไปได้เพราะฉะนั้นมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันเลยนะผ่านไปแต่ว่าก็ไม่ปล่อยทิ้งเปล่าเราก็เอาความผิดพลาดหรือเอาประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเอามาเป็นบทเรียนในปัจจุบันเพื่อที่จะสร้างอนาคตที่ดีขึ้นนะครับบางคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ยังหลงอยู่กับอดีตเช่นความผิดพลาดความเสียใจความ รู้สึกที่ไม่ดีในอดีตหรือความรู้สึกว่าใช้เวลาในอดีตไม่คุ้มค่านั้นก็เราก็ย้อนกลับไปพยายามนึกที่จะนึกถึงอดีตที่มันเจ็บปวดอดีตที่มันไม่สร้างความรู้สึกที่ดีให้กับเราอดีตที่มันไม่ไม่ประทับใจอดีตที่ทำให้เมื่อนึกย้อนไปทีไรก็รู้สึกแย่ทุกครั้งเนี่ยเราก็มักจะ คร่ำครวญถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเออเราน่าจะทำให้ดีกว่านี้นะเราน่าจะทำนั่นทำนี่เราไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลยมันก็ใช้ก็เพียงคำว่าน่าจะน่าจะแต่ว่ามันทำไม่ได้อยากที่จะย้อนกลับไปมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะอะไรอาวรณ์ถึงอดีตที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปแต่ว่าก็เก็บมาเป็นประสบการณ์ของเราว่าเราจะไม่ทำปัจจุบันนั้นให้ผิดพลาดเหมือนอย่างอดีตที่ผ่านมาหรือว่าทำปัจจุบันนั้นให้เกิดประโยชน์มากที่สุดไม่ให้เหมือนกับอดีตที่ผ่านมาที่เราใช้เวลาไปอย่างไม่คุ้มค่าไม่เกิดประโยชน์นะเวลาคนเราย้อนกลับไปในอดีตเราก็จะนึกถึงความความรู้สึกสองอย่างด้วยกันเรื่องสองเรื่องด้วยกันก็คือหนึ่งเรื่องของความผิดพลาดเนาะซึ่งเราอยากจะกลับไปแก้ไขอย่างที่สองก็คือเรื่องของความสุขความสำเร็จความประทับใจในอดีตที่ผ่านมาเราเคย มีความสำเร็จเราเคยมีความสุขเราเคยมีความประทับใจเราอยากที่จะย้อนกลับไปอยู่ในอารมณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งอยู่ในอารมณ์แห่งความสุขอยู่ในอารมณ์แห่งความสำเร็จอยู่ในอารมณ์แห่งความประทับใจ อยู่ในอารมณ์แห่งมีแต่คนยกย่องสรรเสริญความสุขความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมาเราก็อยากจะย้อนกลับไปเพราะฉะนั้นการย้อนกลับไปในอดีตมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะย้อนกลับไปนึกถึงแต่เรื่องน่าเศร้าอย่างเดียวมันก็หมายถึงว่าเราย้อนกลับไปถึงเรื่องที่มันเป็นความสุขความสำเร็จได้ด้วยแต่ทั้งสองอย่างนะ เราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ในความเป็นจริงนะมันก็ย้อนไปสำเร็จอีกไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นความสุขอีกไม่ได้ บางคนบอกว่าเออสมัยแต่ก่อนนะดีจังเลยสมัยนี้ไม่ดีนะต่อให้สมัยนี้มันไม่ดียังไงมันก็ไม่สามารถที่จะเอาเวลาที่ดีในสมัยนู้นในอดีตนะกลับมาในปัจจุบันได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องคนละ part กัน อดีตก็คืออดีตนะครับ ส่วนปัจจุบันก็คือปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปเสียดายวันเวลาที่ผ่านมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันเวลาที่มันมีความผิดพลาด มันเป็นวันเวลาที่มันรู้สึกว่าไร้ประโยชน์ ก็ไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะเอามาเป็น สิ่งที่เป็นอุปสรรคในการที่จะทำสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่เป็นอนาคตต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดายวันเวลานะครับก็คิดว่าวันเวลาในอดีตที่ผ่านมานะมันก็ อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้เพื่อที่จะสร้างปัจจุบันสร้างเราในปัจจุบันนี้ให้เกิดขึ้น คนที่นั่งอยู่ในปัจจุบันคนนี้นะครับ ก็คือคนที่ ได้รับการหล่อหลอมจากอดีต ได้รับการส่งต่อความรู้สึกประสบการณ์อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวหรือว่าความประสบความสำเร็จความสุขความเศร้าอะไรก็แล้วแต่ในอดีตมันผลักดันมันเป็น พลังงานต่อเนื่องที่ส่งทอดให้เรากลายเป็นเราในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมามันก็คงไม่ไร้ประโยชน์เสียทีเดียวนะครับ ผมบอกว่าเออผมมองว่าความรู้สึกว่ามันเป็นความผิดพลาดความล้มเหลวความผิดหวังก็แล้วแต่ หรือเป็นความสุขความสำเร็จในอดีตก็แล้วแต่มันมันก็มีส่วนในปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกัน แต่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปเสพอารมณ์เดิม หรือว่ากลับไปอยู่ในห้วงความ ที่จะกลับไปแก้ไขความผิดพลาดในครั้งนั้น หรือว่ากลับไปมีความสุขได้เหมือนในอดีตที่ผ่านมาเท่านั้นเอง เพราะว่ามันก็คนละส่วน เวลากันนะครับ เพราะว่าวันเวลาในอดีตก็ผ่านไปแล้ว ทีนี้มามองว่าในเวลาปัจจุบันเนี่ยมันมีความสำคัญ และเวลาที่เราเหลืออยู่เนี่ย เราจะ ทำเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยให้มันมีความสุขได้อย่างไร มีความสำเร็จได้อย่างไร มี สร้างสิ่งที่ดีขึ้นได้อย่างไร เพราะอดีตมันแก้ไขไม่ได้กลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ปล่อยวางไปนะครับ ผลักดันให้เราได้มาทำปัจจุบันว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในปัจจุบันและก็ในอนาคตเนี่ยเราจะไม่ทำให้มันมีความผิดพลาดอย่างนั้นอีก เพื่อที่จะไม่ต้องหวนระลึกนึกถึงเสียอกเสียใจอะไรอาวรณ์ว่าเราจะต้องกลับไปแก้ไข เพราะว่าถ้าปัจจุบันนี้เราทำพลาดอีก เราทำสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันให้เป็นสิ่งที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์เสียเวลาไปเฉยๆ หรือว่าทำในสิ่งที่ผิดพลาดอีก มันก็จะต้องย้อนกลับไปกลายเป็นอดีตที่เราจะต้องกลับไปเสียดายอีกนะครับ อยากกลับไปแก้ไขอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำอดีตของเราให้เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จนะ เป็นสิ่งที่เราจะ ก่อให้เกิดพลังในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยจึงเป็นเวลาที่เราสามารถทำได้จริงนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแก้ไขอะไรก็แก้ไขเดี๋ยวนี้ อยากจะทำอะไรก็ทำเดี๋ยวนี้ อยากจะใช้เวลาให้คุ้มค่ามีประโยชน์ที่สุดก็ต้องทำเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยไปอีกสักหน่อยหนึ่งมันก็กลายเป็นอดีตที่เราจะต้องกลับไปหวนอยากจะกลับไปแก้ไขอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่จะต้องทำจะต้องแก้ไขทำให้ดีที่สุดทำให้มีความคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดก็ต้องทำตั้งแต่บัดนี้ เพราะว่าถ้าเราทำเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะเป็นสิ่งที่มันทำได้นะครับ แล้วก็แก้ไขได้เดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องหวนถึงอดีต หวนอะไรอาวรณ์ถึงอดีต เอาอดีต เก็บเอาประสบการณ์ในอดีต ความรู้สึกในอดีตนั้น เอามาเป็นแรงผลักดันให้ปัจจุบันเราทำให้ประสบความสำเร็จ อะไรที่มันเป็นความล้มเหลวในอดีต เราจะไม่กลับไปผิดพลาดซ้ำเดิม ซ้ำรอยเดิมอีก อะไรที่เป็นความสุขความสำเร็จในอดีต เราก็เอามาเป็นแรงผลักดันที่จะต่อยอดให้ความสุขความสำเร็จของเรานั้นเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ แล้วก็ส่งต่อไปสู่อนาคต เชื่อว่าอนาคตของเราจะดีได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ตรงกับคำสอนทางพุทธศาสนานะว่าเนี่ยอย่าไปหวนคิดถึง อดีตที่มันผ่านไปแล้วนะ อะไรอาวรณ์ถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว อย่ามัวไปกังวลถึงอนาคตว่าอนาคตจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้วาดฝันไว้ มีความวิตกกังวลตลอดเวลาว่าอนาคตจะเป็นยังไง เป็นห่วงเรื่องอนาคตอยากจะทำนายอยากจะรู้อนาคต แต่ว่าไม่เคยที่จะอยู่กับปัจจุบัน และก็ไม่เคยลงมือทำอะไรที่เป็นปัจจุบันให้ดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตผ่านไปแล้วนะครับ อนาคตก็ยังไม่มาถึง เพราะฉะนั้นปัจจุบันเป็นสิ่งที่เราบริหารจัดการได้ เพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบัน เวลาปัจจุบันให้มีความสุขให้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ แล้วก็สร้างความสุขในปัจจุบันขณะในขณะนี้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะส่งเสริมให้พวกเราทุกคนนะครับ <laughs> ได้ทำในสิ่งที่เป็นความสุขความสำเร็จในปัจจุบันเพื่อที่จะสร้างอนาคตที่ดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องย้อนนึกเสียดายกับวันเวลาที่ผ่านไปครับ เพราะฉะนั้นวันเวลาที่เราเหลืออยู่ต้องทำให้ดีที่สุดเกิดประโยชน์สูงสุดคุ้มค่าที่สุดครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจ กดแชร์ไปให้กับคนอื่นๆได้รับทราบรับชมนะครับด้วยนะเพื่อเป็นประโยชน์ในในสาธารณะในวงกว้างต่อๆไปเนาะเพื่อนจะได้รู้เรื่องราวในสิ่งที่ดีมีประโยชน์เหล่านี้นะครับ ต่อไปก็คือถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็กดคอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ติชมกันเข้ามาได้ หรือว่าจะกด Subscribe สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามเพื่อนๆกันไว้ก็ขอให้กดติดตามเพื่อนๆกันไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปดีๆที่จะนำเสนอให้กับท่านและเพื่อนๆทุกคนได้รับชมในโอกาสต่อๆไปเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ